เวย์วัยรุ่น present งานประจำปีของวัดที่จัดขึ้นทุกๆ ปี ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเป็นงานประจำปีที่ยังได้รับความสนใจแบบล้นหลาม ถ้าเรามองดูชาวบางเสาธงผ่านงานวัด เราจะเห็นอะไรในยุคนี้ยังน่าสนใจอยู่ไหม ไปลุยกันเลย เราพามาดูบรรยากาศตอนเช้าณวัดศรีวลีน้อยตั้งแต่ 7 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 68 มีทั้งการทำบุญ การสวดมนต์ทอดผ้าป่าครอบครัว เป็น Thailand Culture ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เรียนเชิญทุกท่านเข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปประจำวัดหลวงพ่อเสือ เป็นพระปางมารวิชัย เนื้อทองสำริดหน้าตักกว้าง 149 เซนติเมตร สูง 199 เซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยสุโขทัย ประดิษฐานภายใน ทั้งนี้ยังมีการเฉลิมฉลองการสร้างสมเด็จโตเสร็จทันงานประจำปี ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ชาวบางเสาธงได้เข้ามากราบไหว้บูชา มาถึงช่วงไฮไลท์ประจำงานวัด อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยคือ การทอดผ้าป่าของวัดศรีวารีน้อย มางานวัดแล้วรู้สึกยังไงบ้างหรอ
ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าของกินเยอะมากค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย ชอบค่ะ
ชอบการแสดงมาก
ถ้าปีหน้าไม่มีงานวัดแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างหรอครับ
รู้สึกเสียใจค่ะ เพราะว่า
จะหน่อยๆนิดนึง
ใช่
ถึงเวลาเติมพลังกับของกินแสนอร่อย มีทั้งขนมไทย อาหารพื้นเมืองให้เราเลือกตั้งมากมาย อย่าพลาดกันนะครับผม ไปลุยกันเลย let's go let's go และยังไม่จบแค่นั้นวัดศรีวารีน้อยยังมีตลาดน้ำให้เดิน เช้าเช้าแบบนี้ ไอ้ผมก็หิวซะด้วย สงสัยต้องหาอะไรรองท้องซะหน่อยแล้วมั้ง พอถึงเวลาค่ำคืน ผู้คนมากมายล้นหลามเป็นร้อยเป็นพัน ให้ความสนใจงานวัดครั้งนี้อย่างมาก แต่อย่าลืมนะครับทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องทำคือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกันก่อน หลังจากทำบุญกันเสร็จแล้ว ได้เวลาสนุกแล้วสิ มีกิจกรรมมากมายให้เราเลือกสรรทั้งม้าหมุน บ้านลม ระบายสี พร้อมสนุกกันหรือยัง ไปลุยกันเลย มีการจัดงานมหรสพประจำงานวัดและความลื่นเริง กับการนำเสนอแบบสมัยใหม่ ทางวัดได้จัดหนักจัดเต็มให้กับผู้คนที่มาเที่ยวงานประจำปีของวัด ไม่ว่าจะเป็นลิเกสองเทพบุตรสุดที่รัก ที่มีเอกลักษณ์การแสดง ผสมผสานเรื่องราวแฟนตาซี ในแบบลิเกไทย ปิดท้ายด้วยวงดนตรีที่เป็นกระแสสุดๆณเวลานี้อย่างลำไยไหทองคำ
ให้แสดงใจที่ไอ้สมัยฮานอยก็พอได้แค่ไอ้ยังขันจะบ่มีแล้วไผมีของน้ำบ่รอแต่หาไอ้ขันจะบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอาย
เดินทางมาถึงวันที่ 2 กันแล้ว นี่คือวัดจระเข้ใหญ่ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ ไม่ธรรมดาจริงๆและพวกเราจะรออะไรกันอยู่ล่ะ ไปลุยกันเลย แค่เดินเข้ามาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่โคตรจะคึกคัก โอ้โห ร้านอาหารมากมายกลิ่นหอมโชยมาแต่ไกล ไม่อยากพลาดที่จะได้ลองชิมของหวานขนมอาหาร นี่แหละเสน่ห์ของการมางานวัดแถมเต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำดีๆ บรรยากาศณตอนเย็นของวัดจระเข้ใหญ่ เต็มไปด้วยความคึกคัก ก่อนที่จะไปหาอะไรอร่อยกิน หรือทำกิจกรรมต่างๆ เราต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกันก่อน ถือเป็นธรรมเนียมของการมาวัดเลยก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่านเข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปประจำวัดหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองปางมารวิชัย เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น ในอดีตหลวงพ่อโตเป็นพระประธานอุโบสถวัดจระเข้ใหญ่ ในปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในวิหาร และยังไม่จบแค่นั้น หน้าวัดจระเข้ใหญ่ยังมีการทอดพระป่าทำบุญ เราจะพาไปร่วมกิจกรรมต่างๆของวัดที่โคตรจะสนุกสนาน และพวกเราจะพลาดได้ไง ไปลุยกันเลย หลังจากไปลุยกับกิจกรรมต่างๆ มากมายมาแล้ว ถึงเวลาเติมพลังโดยการหาของอร่อยๆกิน ที่นี่มีของกินมากมาย ทั้งของหวาน ของคาว ของโบราณ ของพื้นบ้าน รอให้พวกเราไปลิ้มลองกันอยู่ รออะไรกันอยู่ล่ะ ท้องผมร้องแล้ว ไปลุยกันเลย หลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อย ตอนนี้พลังผมเต็มร้อยมากๆ ได้เวลาที่ต้องไปดูมหรสพกันแล้ว ไปลุยกันเลย ไปรับความสนุก ไปรับความเพลิดเพลิน โอ้โห งานนี้จัดใหญ่จัดเต็มจริงๆครับผม แล้วสนุกสนานไปด้วยกันนะครับ
ขออนุญาตครับอยู่กับบรรยากาศในช่วงนี้ให้ทุกท่านได้พบและสัมผัสอยู่กับการเปิดตัวแบบเต็มรูปแบบ ของเราทีมงานนอนันสิทธิ์ครับพร้อมด้วยทีมงานน้องแดนเซอร์สาวสวยครับ
นอนาฏศิลป์ที่มีเอกลักษณ์ในการแสดงคือการร่วมสมัย และมีรากฐานการผสมผสานของนาฏศิลป์ ซึ่งเหมาะสมกับผู้ชมที่ชอบความอ่อนช้อย ความนุ่มนวล ความสวยงามของวัฒนธรรมไทย เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ รายการเวย์วัยรุ่น พาไปเที่ยวงานวัดแบบจัดหนักจัดเต็ม มีกิจกรรมมากมาย ทั้งการแสดงมหรสพและของกินแสนอร่อย ที่หากินได้เฉพาะในงานเท่านั้น นอกจากความสนุกแล้ว และยังสัมผัสได้กับบรรยากาศและวัฒนธรรมที่อบอุ่น สืบทอดกันมาอย่างช้านาน ขอบคุณมากที่ติดตาม และหวังว่าทุกคนจะสนุกกับรายการนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย ฮันแน่ คิดว่าจบแล้วล่ะสิ มีบทสัมภาษณ์สำหรับคนที่มาเที่ยวงานวัดด้วยนะครับผม จัดไปเววัยรุ่น มางานวัดแล้วรู้สึกยังไงบ้างหรอ
รู้สึกดีสิเพราะว่าเรามาเป็นแม่ครัวคนเยอะมากเททองหล่อพระเบิกเนตรหลวงปู่โต
อะไรคือสิ่งที่ชอบที่สุดในการมาเที่ยวงานวัดหรอครับผม
ชอบทุกอย่างเขามีลิเกมีดนตรี
การมาเที่ยวงานวัดครั้งนี้มองอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหรอครับ
ก็บอกว่าที่วัดนี้มาร่วมทำบุญเพราะเขาเททองหล่อพระกันอยู่ประจำปี เพราะว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดศรี เยอะเพราะว่าอย่างหลวงพ่อโตหลวงปู่โตหลวงปู่ทวด แล้วก็หลวงพ่อเสือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของบริเวณย่านนี้ตำบลศรีษะจอขี้ใหญ่
ถ้าปีหน้าไม่มีงานวัดแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างหรอครับ
มีทุกปีเขาต้องจัดทุกปีเพราะว่ามันเป็นมาตรการของ ที่วัดนี้วันอาทิตย์ที่2ของเดือนกุมภา
มางานวัดแล้วรู้สึกยังไงบ้างหรอ
มีความสุขดีใจจ้ะเพราะงานนี้เป็นงานประจำปีสืบเนื่องต่อเนื่องกันมาจะต้องมีทุกปี จ้ะแล้วก็ทางวัดก็จะมีมหรสพมีดนตรีแต่อันนี้ที่มานี่คือเราทำกับข้าวในครัว เลี้ยงพระผู้ใหญ่เยอะทุกวัน
อะไรคือสิ่งที่ชอบที่สุดในการมาเที่ยวงานวัดหรอครับผม
ก็คือได้บุญอันนี้ได้บุญเพราะว่ามาทำโดยที่ไม่ได้คิด คิดค่าตัวไม่ได้คิดค่าแรงอะไรเลย เป็นมีแบบจิตศรัทธาคือเรามาทำทุกปี เพราะที่นี่คือ เราศรัทธาไงท่านเจ้าอาวาสคือทำทุกคนมาทำที่นี่แล้วจะคือได้เห็นผลว่าคือทำแล้วได้เห็นผลงานอะไรอย่างนี้
การมาเที่ยวงานวัดครั้งนี้ มองอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเหรอครับ
งานวัดสำหรับคุณพี่ก็พี่เป็นแม่ครัวพี่ก็ทำกับข้าวเลี้ยงคนคนมาทานอาหารเยอะ มาบอกว่าอาหารอร่อย เลี้ยงพระอันนี้ก็คือ สุขก็ภูมิใจที่ว่า เขาดีใจว่าเราทางเรามีอาหารเลี้ยง แล้วก็คือเขาก็ชมว่าอาหารอร่อย อันนี้เราก็คือ ก็สุขแล้ว
อยากแนะนำอะไรสำหรับคนที่สนใจในการมาเที่ยวงานวัดครั้งนี้ไหมครับ
ที่มาก็คือได้ทำบุญได้ปิดทองไหว้พระ เพราะที่นี่ก็จะมี อย่างสมเด็จโต หลวงปู่ทวดจะมีไอ้ไข่อาจจะดีแล้วแต่ที่ใต้วิหารสมเด็จโตก็จะมีแม่นาคก็มีจ้ะ
ถ้าปีหน้าไม่มีงานวัดแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างเหรอครับ
ก็จะรู้สึกเหงาเหงาสิแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มี เพราะอันนี้มันจะเป็นประเพณีสืบต่อเนื่องกันมา ใช่หลายๆนี่กันมาไงก็ต้องมี
เวย์วัยรุ่น